สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ กะปิเวียดนามค่ะ กะปิเวียดนาม กินต่อค่ะ กินต่อ <coughs> ห่อแบบนี้นะคะ อันนี้ <coughs> หมูนะคะ หมูสามชั้น ใส่ขนมจีนหน่อยนึง หน่อยนึงหรือหลายอยู่ ส่ำนี่ล่ะ คำใหญ่ๆ กะปิเวียดนาม มีพริก กระเทียมซอย พริกซอย น้ำตาล ชูรส ตีเข้ากัน ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วก็โมมใส่ปากค่ะ ผัก ผักแพวก็มี ได้กันผัก ห่อแบบว่าคำใหญ่ๆ เลย กินก่อนละ คำน้อยๆ มันจะบ่แซ่บ ส่วนไข่นั่นแหละ บักพริกซอยให้หลายๆ แบบนี้เลยค่ะทุกคน แล้วก็โมม โมมใส่ปากแล้ว ผักแพว เน้นผัก เหมือนเมี่ยงอะ แต่อร่อยเลย